เดี๋ยวเรามานั่งที่เดิม
น้องไป น้องไปลงฝูงนะ
ขอบคุณพี่จอยครับ ตรงไหนขาดเหลือขาดตกบกพร่องต้องขออภัยนะครับ แต่อันไหนถ้าเติมได้เติมนะครับกรรมการ ขอบคุณครับท่านครับในนามพรรค ความหวังใหม่ครับ